สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง เฮ็ดหยังน้องมวยนี่
สบายดีป่ะลุง กำลังตีเขาลูกชายปะลุงเลยลูกชายนอนแล้วกัน มาตีเขาไว้
ตีเข่าป่าลุงเอ้ยตีเข่าเพื่อว่า สิป้อนข้าวลูกชายเฮา น้องมวยป่าลุง อิหยัง
หน้าแลหน้าดำหน้าดำมันเลยปะลุงมัน
บ้านเฮาก็อากาศร้อนร้อนป่ะลุงเอ้ย มื้อนี้เฮาสิมาถ่ายคลิปหยังน้องมวย
หันลูกจริงๆลูก
ว่าจั่งใดน้องมวย เฮาสิถ่ายคลิปหยังมื้อนี้
ให้บ่าวขวัญเอา แนวดังไฟขึ้นไปส่งบ้านหลังสีเขียวปะลุง
คือว่ามื้อนี้เฮาก็สิพากันมาถ่ายคลิป เอาขี้กระต่ายไปฝาก ปู่กับย่าป่ะลุงเอ้ยที่บ้านหลังสีเขียวเนาะ ก็ไปฝากนี่แหละป่ะลุงเอ้ย ขี้กระต่ายเพราะว่า
ลืมหนึ่ง
เริ่มหนึ่งเนาะ ก็ เดือนสองเดือนแล้วที่เราบ่ทันเอาไปให้เพิ่นเนาะน้องมวย ญาติเพิ่นเบิดดังแหละป่ะลุง อันนี้ก็จากน้ำผักน้ำแรงของยายเพิ่นไปหามาป่ะลุงเอ้ย นี่แหละยายเพิ่นก็อยากเอาไปให้เพิ่นว่า เพิ่นบอกเฮาแต่มื้อเว้นนี่แหละให้เอาไปให้แต่ว่ามันร้อน ร้อนหลายป่ะลุงเอ้ย ร้อนหลายมื้อนี้ก็เลยบ่ได้เอาไปให้เอาไปให้ตอนค่ำเอา สำหรับขี้กระต่ายบ่าวขวัญก็สิเอาไป ไปฝากปู่กับย่าเพิ่นอยู่ที่บ้านหลังสีเขียว ตอนนี้เรากำลังสิไปกันเนาะป่ะลุง น้องมวยเพิ่นก็
ไว้
น้องมวยเพิ่นก็ สิป้อนข้าวลูกชายป่ะลุงเอ้ย เพิ่นสิป้อนข้าวลูกชายป่ะลุง กระตกบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหยังน้องมวย
ขี่กระตกคั่นแหละกระบอง
กระบอง
กระบอง
ขี้กระตกนี่หรือว่าขี้กระต่ายเนาะป่ะลุงว่าง่ายๆก็คือ ไปหาจากต้นกุ้งป่ะลุงเอ้ยที่ยายเพิ่นไปหามาแหละ
บ่แม่นกระบองเพชรเด้อ
หามาจากต้นกุ้งแล้วก็เอาใบมันมาห่อนี่แหละป่ะลุงเอ้ย แต่สมัยแต่ก่อนตะกี้นะ สมัยแต่ก่อนเพิ่นสิเอา ขี้กระต่ายนี่ไปเยื่องเขียดเยื่องกบโบราณ
ใส่ได้แทนไฟฉายปะลุงหรือว่าไฟโคม แต่ก็สิบ่แรงสิบ่ส่องแสงไปไกลเนาะ
แต่ว่าข้าวบอกว่ายังน้อยนี่ยังคันอยู่ได้ป่ะลุงเอ้ย
ข้อยก็ทันคือกัน
ทันบ่
อือ
เขาได้เอาไปเยื่องเขียดแถวหวยเนาะเขียดน้อย เสียงขนาดคนตะกี้บัดเนาะ มันบ่ทัน บ่บ่ทันเจริญ ไฟโอ้ยผู้ใดก็ไฟนั่นล่ามเบิดแถวตะพังหวยใหม่
คุสไปตองไปตอง
มันคู่ บางคนก็คูดใส่ตีนตัวเองก็มี นี่สำหรับขี้กระต่ายปะลุงเอ้ย เฮาก็สิได้ไปกันแหละปะลุง เอาไปฝากเพิ่น จักเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่อยู่ นี่ปะลุงเอ้ยจะได้กลับไปพ้อกันอยู่บ้านหลังสีเขียวกันแล้วกันปะลุงเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่ม เดินทางไปแล้วปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญกำลังเดินทางไป หมู่บ้านเฮากันแนวนี้แหละปะลุงเอ้ย เป็นมาหลอบสอกแสกเนาะ อันนี้สิเป็นบ้านแม่น้องไข่ดาวปะลุงเอ้ย บ้านเจ๊สายเพิ่น จะเพิ่นอยู่เพื่อนแหละหรือบ่ ร้านค้าร้านขายกันหลายปะลุงเอ้ยบ้านเฮา แต่บ้านบ่าวขวัญหาบ้านหลังสีเขียวก็สิประมาณห่างกันหลักหนึ่งพุ่นแหละปะลุงเอ้ย ก็ถือว่าไกลหลายเติบ ใกล้สิฮอดแล้วปะลุงเอ้ย นี่สิเป็นร้านน้องอาเต้เพิ่นมาฮอดไปเทียบร้อยปะลุงสำหรับบ้านหลังสีเขียวเจ้าคนอยู่เฮือนหรือบ่ป๊าดอยู่ทางปู่บ้านนี่จอดอยู่นี่ก่อนปะลุงเอ้ยมาก็เห็นเจ๊ดำเพิ่นเลย
กินไปกินหมักตาลเหรอ
โอ้เพิ่นไปกินอยู่ไสน่ะ
หน้าหนองมด
ป๊าดเจ๊ดำปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง บึงร้านเช้าใหม่ทูเฮือนทูชาน
อืมมาก็มาเห็นเจ๊ดำเลยปะลุง
อืม
เพราะว่า
กำลังหนึ่งเขาพี่น้อง
แม่น้องเทนเพิ่นก็ไปในเฮือนนั่นแหละเฮาก็เลยเอาขี้กระต่ายให้เพิ่นว่าให้เอาเฮาเอามาส่งอยู่เฮือนปะลุงเอ้ย
อืม
เอามาส่งให้เพิ่น
ต่อไปโลดน้องชอหลาอยู่ใน
เพิ่นอยู่ในบ่
แม่นกำนูน้อย
ป๊าดโธ่ปะลุงเอ้ยในว่าซั่นป๊าดหญ้าเพิ่นทำความสะอาดปะลุงเอ้ยพู้น
แต่ว่าสวัสดีพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
ทำความสะอาดกับหลานสาวน้องมินนี่
เพิ่งเพิ่ง เพิ่งคำว่าคำเสนึ่ง
<laughs> มื้ออื่นลูกชายสิมาเล่นนำ
มืออื่นบ่
เออ มื้ออื่นว่าซั่นไว้ใช้ยานี่
นี่เดี๋ยวว่าไปดูก็ได้
ว่านี่แหละปะลุงเอ้ยเอามาฝากเพิ่นแม่น้องเทนเพิ่นว่าให้เฮาเอามาไว้ให้
ไปเห็นแม่น้องเคนอยู่ไหน
เพิ่นไปในเฮือนเด้
เออไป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 ยังไง
ป๊าดหญ้าเพิ่นปะลุงเอ้ย
เหือย่อยเหือย่างพี่น้องเอ้ยหนากระแหล่ปี้ปี้เด่น
<laughs> ว่าก็น้องมวยว่าสิพาหลานชายมาบุกมื้ออื่นมาอยู่บ้านหลังสีเขียวมาเล่นอยู่บ้านหลังสีเขียวพู้นแหละ
โอ้ยมาเล่นซื้อลูกมาได้เล่นซื้อน้องมาเล่นซื้อแม่บ่ได้เอา
<laughs> เพิ่นฮ้ายบ่เพิ่นห่วง
เป็นห่วง ห่วงแม่โอ้ยต้องขอบใจเด้อเอาขี้ตกมาฝากกันเลย
<laughs> น้องมินนี่ เด้อเด้อ
ขอบใจควันนะขอบใจเลยควัน
เคยหลาเพิ่นไปไสหญ้า
เลี้ยงคุ้ย
ไปเลี้ยงควาย
เออบายบายเลยปล่อยคุ้ยเลี้ยง
เออเพิ่นไปเลี้ยงควายปะลุงเอ้ยเฮาก็สิได้กลับกันแล้วบาดนี้ ไปซื้อนมให้ลูกชายก่อนบาดนี้
กินเปลืองกันเนาะ
เปลืองขนาดเลย ไปกับ ย่าเพิ่นไปอุ้มก็ไปเหี่ยวใส่ย่าซะ ก่อนไป
อืมแพง
ไปอั่นเอาน้ำหอมซะใส่ ก็
มันแพงได้ค่ะผู้เฒ่าเขาว่าเด็กน้อยเหี่ยวใส่
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า มันแพงคือมันสั่งวะ อร่อย เด็กน้อยเหี่ยวใส่นี่แพงคือสั่ง
เด็กหน่อย
มันเลย
ช่าง
แพง
เด็กน้อยแพงได้เขาอ่ะเนาะฟัง
อืม
ชาผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าว่าคันอุ้มเด็กน้อยนะเด็กน้อยเหี่ยวใส่นะว่าเด็กน้อย
เพิ่นว่า อืม
เออเมื่อวานน่ะจะเอาเอาลูกมาให้แม่ติ้งเมื่ออื่นน่ะ
แพง
สังเกตตาบ่ลุง
แม่ติ้งน่ะจะเอาลูกใหม่แล้ว
เสี่ยวน้องว่าคิมบ่
แม่ติ้งลืมเจ้าบาทนี่
บ่จะเห็นปลาดำไหมลูกบ่เห็นปลาดำนะ
เจ้าก็จะลงไปอยู่น้ำข่อยแล้วบาทนี่
ปลาดำปลาดำบ่เยอะ
แต่ก็ขึ้นไปอยู่น้ำแม่แล้วบาทนี่
เพิ่น เพิ่นห่วงปะลุงเอ้ยเพิ่นห่วงแม่เพิ่น
เออไปอยู่น้ำป้าแล้วลืม
<laughs>
อยู่น้ำพาย
มาฮอดนี้ก็สมาพักควรแล้วปะลุงเฮาก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ ผู้ใดสิเข้าร้านค้าต่อไปซื้อนมให้ลูกชายจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ปะลุงเอ้ยกดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาพบกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี